ชีวิตจะมีความสุขมากหรือน้อย ล้วนขึ้นอยู่ที่ใจเป็นหลัก เราสามารถที่จะทำให้มีมากขึ้นหรือลดน้อยลง จนกลายเป็นความทุกข์ก็ได้ เมื่อเรามัววิตกกังวล หรือคิดเปรียบเทียบกับสิ่งที่ดีกว่า ก็จะทำให้สิ่งที่มีอยู่นั้น ด้อยคุณค่า ในทางกลับกัน หากเปรียบเทียบกับสิ่งที่ด้อยกว่า ก็จะรู้สึกว่า สิ่งที่เรามีอยู่นั้นดีกว่า สรรพสิ่งในโลก ล้วนมีความสัมพันธ์กัน อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเราว่า เราจะเลือกเอาอย่างไหน ผู้ฉลาด พึงเลือกที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขความเจริญ โดยการสั่งสมบุญอยู่เป็นประจำ โดยเฉพาะบุญที่เกิดจากการเจริญสมาธิภาวนา เพียงน้อมใจมาตั้งไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7อย่างเบาสบาย เมื่อถูกส่วนเข้า ก็จะเห็นแสงสว่าง พบดวงธรรม พบกายในกาย จนกระทั่งได้เข้าถึงพระธรรมกาย เมื่อเข้าถึงตรงนั้นได้ ก็จะมีแต่ความสุขอย่างเดียว ดังนั้นก็ให้ลูกทุกคน หมั่นเจริญสมาธิภาวนา ทำใจให้หยุดนิ่งให้ได้ทุกวันนะจ๊ะ มีพระพุทธพจน์ ที่ปรากฏในขุททกนิกาย คาถาธรรมบทว่า อายสาวะมลังสมุติตัง ตถุถายะตเมวะขาตติ เอวังอติโทนะจารินัง สานิกัมมานินยันติทุกขติง กรรมทั้งหลายที่เป็นของตน ย่อมนำบุคคลผู้ขาดปัญญา ในการพิจารณาใช้ปัจจัยสี่ ไปสู่ทุคติ เหมือนสนิมเกิดจากเหล็ก ถ้ายังอยู่กับเหล็ก ย่อมกัดกินเหล็กเรื่อยไป การกระทำทุกอย่าง ทั้งทางกายวาจาและทางใจ รวมเรียกว่ากรรม เมื่อได้ทำไปแล้ว จะถูกเก็บบันทึกไว้ทันที ด้วยกล้องที่ดีที่สุดในโลก คือใจของเราเอง จากนั้น ผลในการกระทำก็จะคอยส่งผล ติดตามมาโดยตลอด เหมือนเงาติดตามตัว รวมเรียกว่าวิบากกรรม ดังนั้น ก่อนที่จะทำอะไรลงไป ต้องมีสติ ใช้ปัญญาพิจารณาให้ดี ให้ทำแต่สิ่งที่ทำให้ใจของเราผ่องใส เช่นให้ทานรักษาศีล และเจริญภาวนาเป็นต้น อย่าให้ใจของเราไปยึดติดอยู่กับคนสัตว์สิ่งของ หรือสิ่งที่ไม่ใช่ที่พึ่งที่ระลึก เป็นอันขาด เพราะสิ่งเหล่านี้ จะทำให้เรานั้นมีห่วงมีอาลัย แล้วใจก็จะเศร้าหมอง ความหมองของใจสำหรับผู้ใกล้จะตาย เป็นอันตรายต่อการเดินทางไปสู่ปรโลก เหมือนดังเรื่องที่หลวงพ่อ จะนำมาเล่าสู่ลูกๆได้รับฟังกันในวันนี้นะจ๊ะ ในสมัยพุทธกาล มีภิกษุรูปหนึ่ง เป็นผู้ขาดปัญญาพิจารณาในการใช้สอยจีวร ซึ่งญาติโยมนำมาถวาย จึงมีจิตผูกพันอย่างแน่นแฟ้น เมื่อละโลกไปแล้ว แทนที่จะได้ไปสวรรค์ หรือไปสู่สุคติภูมิ กลับต้องไปเกิดเป็นเลนที่จีวรผืนนั้น เรื่องมีอยู่ว่า กุลบุตร ชาวเมืองสาวัตถีคนหนึ่ง ได้บรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนา ได้รับฉายาวติสะ เมื่อบวชแล้ว ได้ไปจำพรรษาอยู่ที่วัดในชนบท ได้ผ้าสาดกเนื้อหยาบมาประมาณ8 ศอก พอออกพรรษาแล้ว ท่านก็ได้เดินทางกลับไปวัดบ้านเกิด นำผ้านั้น ไปฝากโยมพี่สาวไว้ก่อน ครั้นโยมพี่สาว รับผ้ามาแล้ว เห็นว่าผ้าสาดกผืนนี้ ไม่เหมาะสมกับพระน้องชาย พระน้องชายควรจะได้นุ่งห่มผ้า ที่เนื้อดีกว่านี้ จึงนำผ้าผืนนั้น ไปสางดีด กรอปั่น ทำให้ได้น่ะละเอียดกว่าเดิม แล้วทอเป็นผ้าสาดกผืนใหม่ ฝ่ายพระน้องชาย ได้จัดแจงด้ายและเข็ม แล้วไปนิมนต์เพื่อนสหธรรมิก มาประชุมกันทำจีวร จากนั้น จึงไปหาโยมพี่สาวที่บ้าน เพื่อขอผ้าสาดกคืน โยมพี่สาว นำมาผ้าสาดก ประมาณ9 ศอกผืนใหม่ ออกมาถวาย ท่าน รับผ้าสาดกนั้นมาพิจารณาแล้ว เห็นว่าไม่ใช่ผ้าผืนที่ได้นำมาฝาก จึงบอกว่า ผ้าสาดกของฉันน่ะ เนื้อหยาบ ยาวประมาณ8 ศอก แต่ผืนนี้เนื้อละเอียด ยาวประมาณ9 ศอกกว่า ผ้านี้ ไม่ใช่ผ้าสาดกของอาตมา นี่เป็นผ้าสาดกของโยมพี่ เมื่อโยมพี่สาวได้บอกให้หายคลางแคลงแล้ว ท่านจึงยอมรับ เอาผ้าผืนนั้นไปวิหาร แล้วก็เริ่มทำจีวรกับเพื่อนสหธรรมิก ฝ่ายโยมพี่สาว ได้จัดแจงอาหารหวานข้าว ไปถวายภิกษุสมณเณร เพื่อทำจีวรของพระติสสะทุกวัน ในวันที่จีวรเสร็จ โยมพี่สาวก็ได้ถวายอาหาร ที่อร่อยเป็นพิเศษ และเครื่องไทยธรรมอีกมากมาย ส่วนพระติสสะมองดูจีวรแล้ว เกิดความปีติ เบิกบานเป็นพิเศษ ที่จะได้ใช้จีวรที่ประณีต ซึ่งที่ผ่านมา ท่านไม่เคยได้ครองผ้า ที่มีเนื้อละเอียดอย่างนี้มาก่อน จึงคิดว่า พรุ่งนี้ เราจะห่มจีวรผืนนี้ออกบิณฑบาต และพับพาดไว้ที่สายระเดียง แต่ในคืนวันนั้นเอง ท่านเกิดอาการท้องอืด อาหารไม่ย่อย จึงมรณภาพลง และไปเกิดเป็นเลนที่จีวรผืนนั่นแหละ พวกภิกษุก็ได้ช่วยกันสลาย ร่างของท่าน และปรึกษากันว่า เมื่อภิกษุอุปถากไข้ของพระติสสะไม่มี จีวรท่านก็ต้องตกเป็นของสงฆ์ ฉะนั้น พวกเราควรแบ่งจีวรผืนนี้ ถวายภิกษุผู้มีพรรษการมากที่สุด วันแล้วก็ให้นำจีวรผืนนั้นออกมา ฝ่ายเลนได้เห็นการกระทำของพระภิกษุ จึงเกิดความหวงแหนในจีวร เลยลืมว่า ตัวเองนั้นไม่ได้เป็นพระแล้ว บัดนี้เป็นเพียงสัตว์ตัวเล็กๆที่อาศัยผ้าอยู่เท่านั้น จึงกระโดดร้องไปมาว่า ภิกษุพวกนี้ กำลังแย่งจีวรของเรา พระบรมศาสดา ประทับนั่งอยู่ในพระคันธกุฎี ทรงสดับเสียงของเลนด้วยโสตธาตุอันเป็นทิพย์ จึงตรัสกับท่านพระอานนท์ว่า อานนท์ เธอไปบอกพวกภิกษุทั้งหลายว่า อย่าเพิ่งแบ่งจีวรของติสสะ ให้เก็บเอาไว้สัก7 วันก่อน พระเถระจึงไปแจ้งให้ภิกษุทั้งหลายทราบ พอครบ7 วันเลนก็หมดอายุไขพอดี และจิตก็ได้คลายความยึดมั่นถือมั่น ครั้นตายลง จึงทำให้ไปบังเกิดเป็นเทพบุตร ในสวรรค์ชั้นดุสิต ในวันที่8พระบรมศาสดา รับสั่งให้แบ่งจีวรของติสสะได้ หลังจากแบ่งจีวรตามพระบรมพุทธานุญาตแล้ว ก็นั่งสนทนากันในธรรมสภาว่า ทำไมหนอ พระบรมศาสดา จึงรับสั่งให้เก็บจีวร ของพระติสสะไว้ถึง7 วัน เมื่อพระบรมศาสดาเสด็จมาถึงโรงธรรมสภา ก็ได้ตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอนั่งสนทนาเรื่องอะไรกันหรือ เมื่อตัวแทนของภิกษุ กราบทูลให้ทราบ จึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ติสสะมรณภาพแล้วไปเกิดเป็นเลนที่จีวรของตน เพราะไม่ได้ใช้ปัญญา พิจารณาในการใช้สอยปัจจัยสี่ ขณะที่พวกเธอจะแบ่งจีวรกันนั้น เขาก็ได้วิ่งร้องไปข้างโน้นที ข้างนี้ทีว่า ภิกษุพวกนี้ กำลังแย่งจีวรของเรา ฉะนั้น เมื่อพวกเธอแบ่งจีวรเอาไปใช้ เลนก็จะโกรธเคืองในพวกเธอ ทำให้มีจิตเศร้าหมอง ในที่สุดก็ต้องตกนรก ด้วยเหตุนี้ตถาคต จึงสั่งให้เก็บจีวรเอาไว้ก่อน แต่เดี๋ยวนี้เขาได้คลายความยึดมั่นถือมั่นในจีวร ได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตแล้ว เพราะฉะนั้น เราจึงอนุญาตให้พวกเธอ รับเอาจีวรไปใช้ได้ตามสะดวก เมื่อภิกษุสงฆ์กราบทูลว่า พระพุทธเจ้าข้า ความห่วงหาอะไรนี้ เป็นภัยร้ายนัก จึงตรัสรับรองว่า ถูกต้องแล้วภิกษุทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่าตัณหา ความห่วงอาลัย ความทะยานอยากของสัตว์ เป็นมหันตภัยอย่างยิ่ง สนิมเกิดจากเหล็ก ย่อมกัดก้อนเหล็ก ให้เหล็กพินาศไป ทำให้ใช้สอยไม่ได้ฉันใด ตัณหานี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน เกิดขึ้นภายในใจของสัตว์เหล่าใด ย่อมทำให้สัตว์เหล่านั้น เกิดในอบายมีนรกเป็นต้น เห็นไหมจ๊ะ ว่าสภาพใจของเฮือกสุดท้ายของชีวิต มีผลต่อชีวิตใหม่ ในปรโลกอย่างไรบ้าง ซึ่ง เราจะดูเบาไม่ได้เลย ถ้าหากจิตน่ะไปผูกพันกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้ว ทำให้มีความอาลัย ซึ่งจะทำให้ใจเศร้าหมอง และบาปอกุศลก็จะได้ช่อง ชิงช่วงนำไปเกิดในอบายทุคติ วินิบาตนรก ใจต้องใสๆอย่างน้อยก็ต้องให้อยู่ในบุญ ใจต้องติดอยู่กับพระรัตนตรัย ความรู้นี้น่ะเป็นเคล็ดวิชา ที่เราต้องศึกษาไว้ คือต้องรู้จักผูกใจไว้กับธรรมะและในบุญกุศล อย่าไปผูกไว้กับคนสัตว์สิ่งของ ซึ่งไม่ใช่สรณะ เพื่อใจก็จะได้ผ่องใส และมีสุคติเป็นที่ไป ความไม่รู้หลักวิชา ในการเดินทางไปสู่ปรโลก เป็นอันตรายต่อชีวิตมากนะจ๊ะ ผู้รู้ทั้งหลาย เมื่อเห็นคนใกล้ตัว ใกล้จะสิ้นใจ จะไม่มัวตกอกตกใจ หรือแสดงอาการเศร้าโศกเสียใจ แต่จะคอยพูดให้ใจสบายและเตือนสติว่า ให้นึกถึงบุญ นึกถึงพระ ยึดเอาพระรัตนตรัยนับเป็นอารมณ์ เป็นการบอกหนทางสวรรค์ให้แก่ผู้ตาย เพราะฉะนั้น ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ที่สำคัญที่สุดนี้นะ เป็นศึกชิงภพของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่ช้าก็เร็ว ต้องประสบพบเจอกันทั้งนั้น ให้มันเจริญมรณานุสติ จะได้ไม่ประมาทในชีวิต และก็มันฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง ให้ใจติดอยู่กับพระรัตนตรัยภายใน แล้วเราจะจากโลกนี้ไปอย่างผู้มีชัยชนะกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องมันเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข